สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Fate Grand Order ในเซิร์ฟ NA กันนะครับ ก็ Happy New Year กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันที่ สอง เดือน หนึ่ง นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดตู้การันตีในเซิร์ฟเวอร์ NA กันนะครับว่าเออเราจะได้ตัวอะไรแล้วผมอาจจะเปิดตัวของ muramasa สักนิดสักหน่อยนะครับ จริงๆผมก็น่าเก็บนะ ถ้าพูดตามตรงนะครับ ตัวของ muramasa ก็ค่อนข้างที่จะคือมีไว้ดีกว่าไม่มีอ่ะนะครับ อืม มา ก่อนที่เราจะไปเริ่มตู้ของ muramasa กันนะครับ เรามาดู เรามาดูตู้การันตีก่อนดีกว่านะครับว่า เออมีตัวไหนที่อยากได้บ้างหรือ เออตู้ไหนตัดออกบ้างนะครับ ตู้นี้ผมตัดออกนะครับ เพราะผม เพราะผมไม่ได้อยากได้ใครในตู้นี้นะครับ อืม ตู้นี้นี่ผมเกรงไว้นะ ตู้นี้นี่ผมมีแค่คิงฮัสซานนะครับ ที่เหลือไม่มีเลยนะครับ ที่เหลือนี่แบบ เออก็โอเคอ่ะนะครับ อืม ตู้นี้ก็เป็น เป็นตู้ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าว่าตามตรงนะครับ มีทั้ง เอ่อ อาเธอร์ เอ่อ โรมูลุส เอ่อ โอไลออน กิว อย่างเงี้ย เออ นะครับ ที่ผมอยากได้ ส่วนตู้นี้นี่ ตู้นี้นี่เด็ดนะ ตู้นี้ตรงนี้ว่าเด็ดเหมือนกันเลยนะ แบบมีทั้งพ่อนม เอ่อ แวนโกะ เคียร่า ว่ายน้ำ โจรดำ โฮคุไซ อย่างเงี้ยที่ผมอยากได้นะครับ อืม ตู้นี้นี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ ตู้นี้นี่ผมมี ผมมีแต่อาบี้นะครับ เอ่อ ถ้าตู้นี้อยากได้จริงๆนะ อยากได้ฮิเมโกะ เอ่อ สเปซอีทา อย่างกุ้ย บีบีซัมเมอร์ อาบี้ คิงโพเทีย เมล อย่างเงี้ย เออนะครับ จะเป็นตู้ จะเป็นตัวที่ผมอยากได้ ส่วนตู้นี้ก็ ตู้นี้ถ้าผม ผมตัดได้นะ เพราะผมมี เอ่อ เอะจังกับคุณแม่ไรโค ถ้าตู้ แล้วก็มีครีโอด้วยนะครับ ตู้นี้ถ้าอยากได้จริงๆนะ อยากได้สกาดี้ ชูเทน เมด แล้วก็เนโรว่ายน้ำ เลเนส อย่างเงี้ย แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็มีแค่เมดตัวเดียวนะครับ ตู้นี้น่าเปิดนะครับ แต่ว่าผมมี มีแคสโทเลียอยู่แล้ว มีมูจัง เอ็น พี สอง จริงๆก็อยากเปิด อยากเปิดเพราะมีมูจังนะครับ แต่ถ้าอยากได้แบบไม่มีเลยนะ อยากได้กามะ อยากได้อิริยา อยากได้ เอ่อ ชิคิบุนะครับ อืม อ๋อ แล้วก็เซ เซมิรามิดผมมีแล้ว ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่นะ จริงๆอ่ะ ตู้นี้ผมอยากได้มูจังตัวเดียวเลยนะ ตู้นี้ผมมี เอ่อ สกาฮะ ตัวเดียวนะครับ อืม ก็มีแค่เนี้ย ตู้นี้นี่ผมข้ามนะเพราะผมแต่ถ้าอยากได้จริงผมอยากได้ตัวของโอคิตะชิกิอิบุกิ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้แรกนะครับก็ จริงๆผมอ่ะไอ เอ็น เอ นี่ผมเลือกยากเลยนะผมเลือกระหว่างตู้เนี่ยแต่ตู้นี้ผมมีอาร์บี้ว่ายน้ำไงแล้วถ้ามันออกถ้ามันออกพวกเนี้ยเอ้ยผมมีอาร์บี้ว่ายน้ำกับสเปซอีทาเพราะเดี๋ยวสเปซอีทาก็จะ rerun มานะครับ ผมก็เลยแบบ ระหว่างตู้นี้กับตู้แก๊งชายฉกรรจ์เนี่ยเออผมก็เลย ผมไม่รู้ผมจะเลือกตู้ไหนอ่ะคือแบบเข้าใจว่า ไอตัวของฮิฮิเมโกะมันก็ waifu ป่ะไอคิงโพเทียก็ waifu ผมเมลก็ waifu แต่ไอคิงโพเทียกับเมลเนี่ยมันมี rerun อยู่นะใน ในปีหน้าไม่ก็กลางปีนี้ก็มีนะครับอืม ส่วนอย่างกุ้ยกับอาบี้นี่ผม ผมเลือกไม่ถูกอ่ะแต่ตู้นี้ความเสี่ยงคือมันกี่กี่มันคือสองนะครับความเสี่ยงคือซ้ำสองแต่ถ้าเป็นตู้เนี่ยชายฉกรรจ์แดงเดือดเนี่ย ไอ้ตู้ชายฉกรรจ์แดงเดือดเนี่ยมัน ผมมีแค่เอ่อคิงฮัสซานตัวเดียวนะครับอืม ผมอยากได้เมอร์ลินเพราะว่าแกนคลาสผมจะครบแล้วนะครับมา ผมเลือกตู้นี้นะครับ เป็นไงเป็นกัน ใน เจ พี เราได้สองตัวเราได้แอสโทโฟกับโอคิตะไปแล้ว อันนี้ขอเมอร์ลิน เชื่อผมทำใจไม่ได้ว่ะผมอยากกดนะ ถ้าได้ก็ชุนผมก็โอเคนะ มา สาม สอง หนึ่งเป็นไงเป็นกันครับผม ผมไม่รู้อนาคตเลยว่ะผมอยากได้เมอร์ลินนะเอาตรงๆปะ แต่ถ้าผมได้ ตัวซ้ำเนี่ยผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ <laughs> เปิดมาก็เส้นเดียวก่อนเลย แต่เพราะว่าด้วยความที่ว่าไอ้คิงโพเทียกับ เมลอ่ะมันมี rerun ในอนาคตอย่างเงี้ยเออผมก็เลยคิดว่า ข้ามเมลกับคิงโพเทียได้แล้วก็ตัวของอันเนี้ยไอ้ ฮิเมโกะก็มี rerun หลังล็อตเบลหกอยู่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ ตู้เนี่ยชายฉกรรจ์แดงเดือดเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ ที่ที่ตอบโจทย์ใช้ได้อ่ะเออนะครับถ้าพูดตามตรงลุงเหอะ อันนี้สามเส้นเพราะมันช้านะครับทองทองทอง ไม่ช็อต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  โอ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เมื่อเมื่อวานเมื่อวานก็ตื่นเต้นนะเมื่อวานแม่งเปิดมาใครจะไปคิดว่าจะออกสองตัว อันเนี้ยอันนี้ถ้าผมอยากได้จริงๆนะผมอยากได้อิสกันดานะครับอืม ผมอยากได้อยากได้อิสกันดาอยากหูมาแล้วมาแล้วไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ว่ะ ไรเดอร์ไรเดอร์ เบอร์ กินโทกิเหรอ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ได้ได้ได้ เพราะว่ามีมี skin จากไอ้ลอตเบล ห้าจุดห้า หมดแล้ววะ แต่แต่ถ้าได้กินโทกิมาคือผมไม่รู้จะไปใช้กับใครอ่ะ เออนะประเด็น หมดแล้วแหละนะครับ ดูทรงแล้ว หมดละ ฟังเสียงสักหน่อย ผมอยากได้อิสกันดา
おう、よろしくな。悪いがしばらく世話になる。俺のことはゴールデンと呼んでくれ。
เอาพูดแค่นี้เองเหรอ พี่ พี่พูดแค่นี้เองเหรอ โอ้โห ใช้ได้นะ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ ปลอบใจตัวเอง จริงๆผมก็อยากได้ตัวอื่นนะ ถ้าว่าตามตรงอ่ะ มา นะครับ เรามาต่อกันที่ muramasa กันเลยดีกว่านะ ถ้าได้ muramasa มาผมจะข้ามยาวๆ ผมจะไปเปิดอีกรอบตอนไทระมานะครับ อืม ผมขอเปิด muramasa สัก เก้าสิบหกสิบ แล้วกันนะครับ save save ตัวเองหน่อย ซี อี skip ไป วงลุงเป้า หนึ่งเส้นวะ อย่าค้างดิ ใจคอไม่ดีนะ ซี อี อีกแล้ว หมด ซี อี ห้าดาว โอ้ จบแล้วชีวิต นะครับ ไป กดไปสัก เก้าสิบ เมตรอะ เฮ้ย โหลด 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 มีวิ่งอย่างนี้ มาเป้า มาเป้า แต่ผมไม่เห็นสามเส้นเลยว่ะ ซี อี ชิโร่ว่ะ ซี อี อีกแล้ว ซี อี ปีใหม่ อืม โอ้ มันโหลด ซี อี เหรอ ซี อี ทำอะไรอ่ะ เหมือนเจนเกต แล้วก็มีเอ่อเพิ่มดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปลด เอ้ย แต่ถ้าเท่าที่อ่านดู เท่าที่อ่านดูถ้าปลดก็ดีเลยนะ นะครับ มาต่อ นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าว่าตามตรงนะ ได้กินโทกิมาผม ไม่ได้ดีใจด้วยซ้ำว่ะ ผมอยากได้เมอร์ลินอ่ะ ไม่ก็อิสกันดานะ เพราะว่าผม ผมขาดไรเดอร์ห้าดาว ทองเถอะ สองใบแล้วหมดตัว เศร้าวะ ได้กินโทกิมาก็โอเคนะ เพราะว่ามันจะได้ใส่ skin ผมชอบกินโทกิล่าง
にせんにじゅういちねん。
ล่างล่างล่างอันนี้มากกว่านะครับ ล่างตอน Lost Belt อ่ะ อืม เดี๋ยวตรงนี้ก็มีตั๋วอีกใบหนึ่ง โอ้ยเศร้าใจ โอ้ มา มาดูกันหน่อยดีกว่านะครับ เบอร์เซอร์เกอร์ กินโทกิ เนี่ย ผมมีคุณแม่ไลโคอยู่แล้ว แล้วก็ได้ลูกชายแกมาด้วย ก็โอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับ จริงๆผมขาดไรเดอร์ห้าดาวอ่ะ เนี่ยนะครับ ผมขาดไรเดอร์ห้าดาว ผมไม่รู้ใคร ไม่รู้จะเอาใครมาแทน แทนที่ได้อ่ะ ผมรอ ผมรอตอนไทระมา เพราะว่าถ้าไทระมาใช่ไหม มันจะมี เมฟ เมฟจะมากับไทระนะครับ อืม ไม่ก็ ไม่ก็มากับมิสเคนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แต่มิสเคนผมน่า มิสเคนผมน่าจะข้ามนะครับ แล้วผมจะไปเปิด เปิดมอร์แกน ผมจะเปิดไทระ แล้วผมจะ หายาวเลย แล้วผมจะไปเปิด เอ่อ มอร์แกน เพราะ เพราะตู้มอร์แกนมี เอ่อ บาเกรสนะครับ ผมจะไปเอาบาเกรส อืม ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาสั้นๆ ได้ใจความกระชับนะครับ ถือว่าไม่ยืดเกินไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชานะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในตู้ของไทระโนะคาเคคิโยะนะครับ และ ถัดจากตู้ไทระก็จะเป็นตู้ของ ผม ผมไม่มั่นใจว่ามิสเคนผมจะมาเปิดไหมแต่เอาเป็นว่าเจอกันอีกทีก็ตู้ไทระนะครับ ส่วนเซิร์ฟ JP ก็ รอดู เอ้ย ส่วน ส่วน ส่วนเซิร์ฟ JP ก็ คิงโพเทียนะครับผม โอเคนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ใครเปิดได้ อะไรกันบ้าง หรือเปิดได้ตู้ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับ บ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดตู้การันตีและการสุ่มหาตัวของ muramasa หรือตัวที่อยากได้กันนะครับผม บ๊ายบายครับ ฮู้
Bring it back.